ร่วมสนุกนะคะกับกิจกรรมโหวตขวัญใจมหาชนนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าน้องหมาตัว
หมอยัง มาเรียกใครสองอย่าง
เรียงไหมไม่เรียงเนาะไม่เป็นไรเนาะ
3-6 เดือนเพศผู้นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่กำลังน่ารักน่ารักนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็
หอยโข่งหอยย่อง เพศเมียนะคะ
ไม่ต้องสนใจ
ถ้าหากว่าท่านใดนะคะรุ่นนี้นะคะถูกใจหรือว่าจะรอจนครบทุกรุ่นนะคะ แล้วก็มาส่งโหวตขวัญใจมหาชนได้นะคะ สามารถมารับกระดาษนะคะไป
อ่านนะครับตัวที่หนึ่งที่ได้อ่านสอนตรงตามตำรา ตัวที่สอง นะครับเพียงแต่ว่าเรื่องของอ่านนิดนึง ตัวเมียสามตัวเนี่ยพร้อมเป็นแม่พันธุ์ได้ เป็นหมานิดหน่อย โอเค สุนัขสามตัว เราเอาอัตลักษณ์9ประการ เพราะฉะนั้นเอาตัวที่สามลิ้นดำไม่หมดทั้งลิ้น นะครับ เพียงแต่ว่าเรื่องของการสู้สนามเขายังกลัวแต่ทั้งนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญตามเจตนาของท่านผู้ว่าเป็นประเด็นสำคัญ เพราะฉะนั้นใน9ประการนะดูกะโหลกนะครับ หมาทั้ง3ตัวเนี่ยก็เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดตราดเลย แต่นะเรื่องของอานนะขนก็ไม่เป็นไรตรงนี้เราก็ดูส่วนประกอบมี9ประการครบคนอย่างนั้น เราต้องพัฒนากันอีกเยอะโอเคนะขอบคุณครับผม
ชอบเบอร์ไหนนะคะ ตอนนี้เราเปิดให้โหวตขวัญใจมหาชนแล้วนะคะ มารับกระดาษใบเล็กๆที่สำนักงานนะคะ แล้วก็เขียนชื่อนะคะ เบอร์ที่ตัวเองชอบนะคะ หย่อนลงกล่องเพื่อจะได้สนับสนุนค่าอาหารน้องนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ คะแนนในรุ่น
ประการ นะสีสันต่างๆใช้ได้แต่พอมาวัดกับตัวหมายเลข2นะครับลิ้นหมายเลข2นี่ดำแบบ
จะสีเลือดมาตรฐาน
ครับ
ส่วนสีเทาเนี่ยมันไม่ใช่เลือดตราดนะมันเป็นเลือดยุโรป ประเทศอะไรนะรัสเซีย
รัสเซีย
นี่ต้องลงรูปเรียงตามรุ่นตามลำดับ ขนาดนั้นเลยเหรอ งงอ่ะพี่งงรุ่นอ่ะ
ไม่หรอกวันนี้ได้รางวัลที่หนึ่งอ่ะเขาจะอัพราคามากกว่านี้เหรอ เดี๋ยวแกจะไปโฆษณา
ขาย 5,000 เหรอคะ หอยโข่ง
ขายพอถาม5,000จะเริ่ม20,000แล้วจะมาให้เธอขาย5,000
แต่ตัวนี้
นี่สวย
โอเคไปดอกจับไปดอก เบอร์อะไรครับ
ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเตรียมตัวนะคะ น้องหมาชื่อทับทิมน้ำแดงแล้วก็น้ำหวานนะคะ ในรุ่นอายุ6
เอาแต่ตัวใหญ่จังตัวใหญ่เอ้า จับคอแน่ สวยสวย
ค่ะต่อรางวัลชนะเลิศลำดับที่1นะคะ ในรุ่นอายุ 12 เดือนขึ้นไปเพศผู้นะคะ น้องทองหล่อ
เอาโอเคต้องรอ
ค่ะ ต่อไปเป็นรุ่นอายุ 12 เดือนขึ้นไปเพศเมียนะคะ รางวัลชนะเลิศลำดับที่3นะคะ ได้แก่สุนัขชื่อข้าวปั้น
ไม่หลุดไปไหน เอามา
ต่อไปนะคะเป็นขวัญใจมหาชนก็คือน้องขุนพลนะคะ ส่วนขวัญใจช่างภาพนะคะ
ว่าไงช่างภาพ ช่างภาพคนไหนให้รางวัลช่างภาพคนไหน
หอย
อย่างนี้ โอเคเห็นยังช่างภาพ คนไหนให้รางวัล
มีแห่งเดียวในประเทศไทยนะที่มีขวัญใจช่างภาพขวัญใจเนี่ย
นิ่งดีตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยต้องเลี้ยงนิ่งๆอย่างนี้ เนี่ย
กระโหลกเลยฮะ
ให้
ให้นโยบายปศุสัตว์มาตั้งแต่เริ่มแรกเลย
ไอ้ตัวเนี้ยเอา
ต้องอนุรักษ์
ได้เพราะมันนิ่ง
เอาไว้
ให้ช่างภาพถ่ายสวยๆ เป็นวัน ที่เราเข้ามาช่วยกันขับเคลื่อนสุนัข หลังอานของจังหวัด